สวัสดีครับพบกับผมช่าง Joe DIY นะครับ สำหรับวันนี้นะครับผมจะมาแนะนำวิธีการเติมลม จุ๊บเล็กของจักรยานนะครับ ลักษณะนี้นะครับ ปกติจักรยานทั่วไปก็จะเป็นจุ๊บใหญ่ลักษณะนี้ใช่ไหมครับ ผมเปิดให้ดูก่อนนะครับ นี่นะครับ แต่ว่าจักรยานบางคันนะครับ ก็จะเป็นจุ๊บเล็กลักษณะนี้นะครับ เพื่อนๆหลายคนอาจจะ สงสัยยังยังไม่เคยเติมนะครับจุ๊บเล็กลักษณะนี้ครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาทดสอบเติมให้เพื่อนๆดูนะครับ ว่าจะมีวิธีเติมยังไงนะครับ โอเคครับ ในขั้นแรกนะครับ ให้เราให้เราหมุนตัว ล็อก วาล์วตัวนี้ออกก่อนนะครับ แล้วก็ กดลงไปนิดนึงนะครับ เพื่อเป็นการ กันมัน คามันมันล็อกแน่นนะครับ เวลาใช้ไปนานๆมันจะล็อกอาจจะล็อกแน่นนะครับ ให้เราปลดล็อกก่อนนะครับ โอเคครับ หลังจากนั้นก็ให้เรานำสูบจักรยานที่เรามีนะครับ ลักษณะนี้นะครับ ที่เป็นสูบลักษณะนี้นะครับ ส่วนหัวของสูบนะครับ ก็จะมี ช่องเติมสองช่องนะครับ เป็นสำหรับจุ๊บใหญ่ ตัวนี้หนึ่งช่องนะครับ เสียบรูนี้นะครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็จะมีอีกหนึ่งช่องนะครับ ไว้สำหรับเสียบ สูบลักษณะนี้นะครับ หัวหัวจุ๊บจักรยานลักษณะนี้นะครับ เข้าในช่องนี้นะครับ เสียบเข้าไปแล้วก็ง้าง แล้วก็ทำการสูบได้เลยนะครับ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆไม่มีสูบลักษณะนี้นะครับ มีแต่ปั๊มเติมลมปกติทั่วทั่วไปที่บ้านนะครับ ก็ให้เราหาตัวนี้ครับ ตัวนี้คืออะแดปเตอร์เติมลมจักรยานสำหรับจุ๊บเล็กโดยเฉพาะนะครับ ราคาก็ประมาณ ไม่ถึงห้าสิบบาทนะครับ แล้วแต่ร้านค้านะครับ วิธีใช้ก็คือเหมือนเดิมนะครับ เราคลายตัวนี้ออกสุดแล้วก็กดลงไปนิดนึงครับ แล้วหลังจากนั้นเราก็ ให้เอาส่วนที่เป็นที่มียางโอริงข้างในนะครับ ใส่เข้าไป ก็หมุน ขันเข้าไปแบบนี้นะครับ เมื่อได้แบบนี้แล้วเราก็ เอาไปเติมตามปั๊มลมหรือว่าที่ไหนก็ได้ครับที่ สามารถเติมลมได้เลยนะครับ ยกตัวอย่างสูบของผมนะครับ ผมก็จะเสียบเข้าไปแบบนี้แล้วก็เติมแบบนี้ได้นะครับ โอเคครับ เมื่อเราสูบ เป็นที่พอใจแล้วนะครับ ก็ให้เราคลายตัวนี้ออกก่อน แล้วก็ขันตัวล็อกวาล์วตัวนี้เข้าไป ให้พอตึงมือเท่านั้นนะครับ ไม่ต้องขันแรงมากนะครับ แค่นี้เองครับ ก็จะเสร็จสิ้นวิธีการเติมลมนะครับ ถ้าเพื่อนๆกลัวตัวอะแดปเตอร์นี่หายก็สามารถเสียบคาไว้แบบนี้ไว้เลยก็ได้นะครับ นี่ครับลักษณะนี้ครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมจะไปสูบให้เพื่อนๆดูนะครับว่า ของจริงจะเป็นยังไงนะครับ ไปดูกันเลยครับ โอเคครับ ก็ เรียบร้อยนะครับ มันก็สูบไม่ยากนะครับสำหรับคนที่รู้วิธีนะครับ สำหรับคนที่ยังไม่รู้วิธีก็จะอาจจะสูบยากหน่อยนะครับสำหรับจุบลมลักษณะนี้นะครับ โอเคครับ วันนี้ช่างโจก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ขออย่าลืมติดตามกดติดตามช่างโจไว้ด้วยนะครับเผื่อมีทริคอะไรใหม่ๆ ก็จะมานำเสนอกันอีกนะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ช่างโจลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ